อยากให้เศร้าย่านั่น
พาไปเล่นน้ำบัดน้ำว่าดูดูเอา
จ้า
แต่ว่าเพิ่นอยากมาเบิ่งเพิ่นอยากมาเห็น
แต่จังว่า มื้อนั่นก็ไปทำเกียจ้าหลวงตา
ทำเกียร์
ไปหาอัน หลวงปู่อยู่ทำเกียเพิ่นก็ว่าวันที่สามสิบเด้อจังมาสวด ออกกัน จัง
อืม
เพิ่นว่าจังมาสวด
สวดมนต์
รวมปีใหม่
สวดมนต์ข้าม
มัน
ว่าซั่น
ปี
เป็นเดือนธันวา
ข้ามปี
อืม
พูนเดือนธันวาพุ่น
จ้า
เดือนธันวาพุ่นนี้
เออ
ก็เลย
เดือนที่แรกพรุ่งนี้แหละเดือนธันวา
จ้า ก็เลยสิไปน้ำเพิ่นอยู่
เออไป
ละบาดนี้เพิ่นว่าเดือนมีนาวันที่สิบสี่หวยแม่ออกก็มาอัน สมโภชเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าจ้าก็สิไปน้ำเพิ่นอยู่
เออ
ให้หลานพาไปอยู่
อืม
<laughs> ยังว่าอยากอบรมน้ำแน่ลูกหลานนี่ <laughs> ว่าอยากให้ เฮ็ดจังซั่นอยากให้เป็นคนรู้ผู้ดี
อบรมอีหยังเขา
<laughs> ใจนี่แล้วอบรมเจ้าของเองค่ะ แล้วก็ ให้ให้ใจนั่นสงบ เพิ่นนั่น ว่าให้ไปไสยาสิพาเฮ็ดเวียกอยู่นำบ้าน
อืม
ก็ก็แก๊กแก๊ก
เออ ไปเฮ็ดเวียกนำบ้านนั่นแหละ
จ้า โอ้ยคือฮอดแต่เณรน้อย
งอกแงกงอกแงกเด้อติ
เรื่องเว้ย อยู่แคมหลวงตา
เห็นเณรน้อยว่าซั่นเอ้าจักเพิ่นอยู่หรือบ่อยู่เด้อว่ะ
เออ
เออ
จักเพิ่นอยู่ไสเณรน้อย
น้อยไปธุดงค์เว้ย
เออก็จะสั่งไว้ปั่นเฮ้ยจุบุอยู่
อืม อืม
หลานหลวงตาบอก
เออ
เออหลานหลวงตาเพื่อทุกคนนั่นแหละว่า
เออลูกลูกหลวงตาเบิดนั่นแหละ
เออ
แล้วเราก็อบรมมันแต่น้อยเอาพวกนี้
จ้า
พอมันได้มีความรู้รู้จักบุญรู้จักบาป
อัน
รู้จักคุณพ่อแม่
ที่ ที่อาจารย์วัดธรรมเกียเพิ่นว่าพาหลานนั่นสวดมนต์เด้อยามมื้อแลงเพิ่นว่า
มันสวดนำบ่ล่ะ
สวดอยู่
ติก็เอาไปสวดมนต์นำนั่นแหละ
เออ ก็สวด สวดอิติปิโสซะก่อน
เออ
พาหลานเฮ็ดอิติปิโส
เออ
แล้วบาดนี้มื้อคืนนี่พาหลานอิมัสสมิง
อืม
ว่าเอายันดุนบ่ลูกเศร้าซะก่อนว่าซั่นเพิ่นว่าให้คอยเป็นขั้นเป็นขั้นไปหลวงตา
เออค่อยๆเฮ็ดไปนั่นแหละ
บาดนี้อันถ้าถ้าหลายมื้อไปยายก็สิพาสวดพระหุง
อืม
ไปจังซั่นบ่หลวงตา
เออทั้งสั้นแหละสวดพระหุงมหาการุณิโกไปนั่นแหละ
จ้า ก็ดีคักพระหุงนี่
เออสวดไป
ซ่าน ขน้อยน่ะเรียนน่ะนะ
อืม สวดโลด
ท่านอาจารย์เพิ่นอยู่วัดบ้านโคกสว่างเพิ่นก็พาเรียนแนวนั้น
เออ
ขน้อยก็เฮ็ดเลยเฮ็ดไปแนวนั้น
มาฟังพี่ก็ได้
เบิ่งเพิ่นเด้อลูกหลานเด้อ เบิ่งเบิ่งคุณแม่เพิ่นก็มา สาธุสาธุ อวยหน้าไปทางหลวงตาเออเอา เออ
เออนั่งจังสั้นแหละ
สั่นล่ะ
มาแตะไสอันมาแตะพุ่นหรือสิสิไปหรือสิมานี่เด้นี่
มาทำบุญเจ้าค่ะ
ฮะ
มาทำบุญ
มาแตะแสงเพชรบ่หรือมาแตะ
อยู่นี่แหละ
หลาย
มาทำบุญน้ำหลวงพ่อ
ที่กันสิพาสิพาส่วนกันไปไสอีกเนาะพวกนี้ว่า
มาหน่อยแล้วมาว่าสิไปเฮ็ดตาหมอนัดไปเรื่อย
หมอนัดไปอีกแล้ว
หมอนัดเดือนนั้นกุมภานี่ไปเลือกเล่น เดือนมีนาจังไปผ่าสิเอาสิเอาฉีดยาให้ตายหรือสิให้สลบสิให้มึนก็หน่อยคิดยากลูกว่าพ่อ
โอ้โอ้ยเนาะ ก็ตายตะโดนแล้วอยู่มาญาตินี่ยัง ป่านนี้แล้ว
บอกเป็นตาย่านเขาโลด
ว่าเป็นตาญาติ
อันเพิ่นก็เคยพาอยู่ดอกเขาเจ้าบ่ถามคือมีหมอถาม หมอถามเลยยากเจ้าเขาจะเฮ็ดให้โลดได้พาถามเถื่อ
เออนั่นแหละปานนั้นว่าภาวนา เว้ยภาวนายังญาติตาย
ย่านทรมาน
นั่นก็ญาติตายแล้วแหละ บอกเรื่องความตายซุมือซุมืออยู่ นี่คือไปย่านมันอยู่ เนาะ
ขน่อยไม้ไปแล้วบอกลูกไปแล้ว
ย่านคือเก่า
บ่สิแก้มาหาแก้มานี่คือแก้นอนมา แก้ไม่หนีบอกลูกแล้ว มาหาหลวงพ่อเบิดเนี่ยนะ
อืม เขาทิมเบิดแล้วอยู่นี่มันคือเอาไว้ดอก
มันดีใจหลายผู้พามีคนดูแล้ว คิดอยู่ได้โอ้ยโอ้ยอยู่มันมันบ่มีเมียมนะอยู่บ้าน
จ้า
ที่บ่มีกับจ้าบ่คือกัน
มันมันได้ขึ้นบ่ป้อนโลดก็อยากให้เห็นบ่อยากให้ไปเห็นนะ อันนี้ฮิตซิดเลยโอ้ยดีดี
เอออยากอายคนเนาะ
แต่อายคนขาขาสี่ขายังออกไป เอาก็สิว่าอยากอายหลวงพ่อ
โอ้
ไม่เห็นเขาเลยคุณปีนไปดี
ปิดไว้รู้แล้ว
ตัดสินใจคักแน่นอนเด้อว่าแน่นอน มอบกายถวายชีวิตใส่หนีเลย
บ่เป็นตาจากอายดอกปิดดีดี <laughs> ปิดคิดคือหยังนี่
ดี ดีดี
ข้อยก็บ่อยากเห็น ข้อยก็ข้อยสิหาแนวปิดไว้ <laughs> ขี้เดียด
ขี้เกียจสังขาร หลวงตาว่า
ไปก่อนไผละไม่ ไปก่อนก็สบายเป็น
ผู้ใดไปก่อนสบายก่อน ไป <laughs> แต่ว่าสิพากันชวนกันไปไสอีกเนาะบาดนี้เนาะ <laughs> หลังมานี่สิไปหรือสิมาเนาะบาดนี้เนาะ
เพิ่นเอาเอาลงใส่กัน
ฮะ
ค่ะเพิ่นเอาลงใส่ค่ะ
ไผก็
ค่ะค่ะค่ะ
พูนอยู่หม้องเผาพุ่นละไปพากันไปย่างเบิ่งหม้องเผาเจ้าของ
ได้ยินว่าท่านก็ว่าได้หัวจักได้ว่าหลวงพ่อเอาพระมา
เออมาเมื่อวานนี่เด้ซั่นก็ตั้งอยู่หม้องเผาพุ่นล่ะ แล้วกันย่างไปเบิ่งไป
เออหอนพอยัง
ออกกำลัง
ออกกำลังขา
อืม
แม่ชีเพิ่นบ่ได้ประจำวัดอยู่นี่ว่าจ้ะ
แต่อยู่นี่แล้ว
จ้ะเพิ่นก็อยู่นี่เพิ่นก็ว่าเพิ่นมาแต่สิเข้าพรรษา
เพิ่นอัน พากันไปทำแสงเพชร
อ๋อ
งานหลวงปู่ทูนน่ะ เขาเจะก็เที่ยวไปแค่มองใกล้ๆนึงเนาะ
อ๋อ
ว่า
งานหลวงปู่ทูนน่ะเขาทำแสงเพชรนี่เขาเจะรับไปทาง ที่รถไป ว่างหากิโลนี่ล่ะไป บ่ได้ไกลเด้
เอาแล้ว คือบ่เว้าเลยนะโกโกโก้เอา
อืม
หือ
เปลี่ยนชื่อใหม่เหรอ
เออว่า
เอาชื่อใหม่น่ะหลงจะ
เปลี่ยนชื่อใหม่น่ะเด้นี่
จักสิเว้าหยังบอกล่ะกับหลวงตา
บ่บ่
อืม
ถ้ามันฟังเทศน์เอาตัว
จ้า
ถ้ามันฟังเทศน์ฟังธรรมเฮ็ดเวียกเล่นไปนำเฮือนน่ะ
ฟังหลวงตาว่านี่เฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆน้ำยาไป
เออฟังเทศน์ฟังธรรม
ฟังเทศน์ไปวัดนั่นวัดนี้ ก็แก๊กๆไป
ทำได้สิเศร้าเลยเนี่ยมือ
เป็นเดือนหลวงพ่อ
ตัดทิ่มซะ
ผมว่าตัดตั้งแต่ทีแรกแล้วหลวงพ่อ จะมาเรียนหลวงพ่อว่าบ้านหลังนั้นที่ผมไปดูให้
เออ
เสร็จแล้วนะหลวงพ่อ
บ้านหลังได้อีกบัด
ใช่
อยู่ไส
อยู่ตรงปะยางไงตรงข้างบ้านพ่อน้อยอะพ่อ พ่อ
เออเฮ็ดหยัง
เขาสร้างบ้าน
เออ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วส่งงานแล้ว
เออ
อันนี้ไอ้ช่างเขา ให้เป็นน้ำใจมา
เออ
ว่าที่ไปช่วยดูแล
เออก็เอาซะตัว
ร่วม ก็ผมแบ่งไว้แล้วหลวงพ่อร่วมทำบุญกับหลวงพ่อ
เหลือ
ก็
เหลือแต่บ้านผู้นี้บัดนี้
ไม่
สร้างสร้างสุดเดียวกันบ่วะ
ไม่รู้ครับ ไม่รู้
คนละสุด
คนละสุด
คนละชุดหลวงพ่อ
อันทั้งหมดเพิ่นเฮ็ดเท่าไหร่
อ่าทั้งหมดแสนห้าหมื่นห้าพัน
เฉพาะตัวบ้าน
เฉพาะตัวบ้านครับ
เฉพาะค่าแรงเรื่อง
ค่าแรงค่าของ
ค่าแรงค่าของด้วย
ค่าของเขา เจ้าของบ้านซื้อเองบ่แม่นบ่
ไม่ครับเขาซื้อหมดเลย
โอ้
เหมาหมดเลยทีเดียว
แสนห้าหมื่น
เออใครแน่สว่างซั่น
ก็ เมื่อวานถ่ายรูปส่งให้เจ้าของบ้านก็ดู เขาโอเคแล้ว เดี๋ยวก็จ่ายตังค์งวดสุดท้ายให้เขา ผมแบ่งเป็นสามงวด กันกันโดด
ของปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กสิเอาสร้างต่อบ่ซั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คุยกับ
คุยกับคำพูดซะก่อน
ค่ะคุยกับอันพี่ชายกับ
มีเบอร์โทรเขาอยู่ตัว
มีครับหลวงพ่อ
คำพูดมันเอาแน่เอานอนบ่ได้เด้หมอลำมา
เห็นว่าอาทิตย์ อาทิตย์หน้าอายเล่าแล้วเขา
อืม
เพราะว่าเขาเขาได้มากกว่า ไป คือผมคำนวณวงเงินไว้ให้แสนห้าหมื่นเนี่ย
เออ
เขาได้ประตูเพิ่มได้วงกบเพิ่ม ไอ้วงกบหน้าต่างหลวงพ่อเพิ่มบานเพิ่มอะไรช่องคืออยู่ในวงเงินเนี่ยขอได้ ก็ทำให้เจ้าของบ้านพอใจแล้วผมจบแล้ว ก็เลยมาเรียนหลวงพ่อ หมดหน้าที่ผมแล้ว
พวกนั้นดีขึ้นอยู่ดอกเนาะอันมือกะกำได้ดีอยู่เนาะ
จ้า
มันดีขึ้นอยู่จ้า
เออ
ผู้นี้ก็สิดีขึ้นคือกันละมาหาหลวงปู่นี่
เออ ฟัง ให้เปิด แนะนำให้เพิ่นเปิดหลวงพ่อฟังไปเรื่อยๆแหม ฟังธรรมะหลวงพ่อนั่นแหม
จ้า
เออแล้วก็ฝึกหัด น้อมจิตน้อมใจ พิจารณาตามความเป็นจริง ใจของเฮายอมรับกับธรรมะที่เพิ่นแสดง เออมันก็ค่อยอ่อนลงดอก
จ้า
โรคอิหยังต่างๆค่อยบรรเทาลงไปเองดอก
ต้องไปเบิ่งนำไออุดแล
ตอน้เฮาฟังธรรมมันก็เป็นบุญ
ว ย่าก็สิได้ขึ้นมา
ตอนนี้เฮาฟังธรรมมันเป็นบุญ
จ้า
บุญมันเกิดจากกรรมนายเวรเขาได้ส่วนบุญกับการฟังธรรมเฮานำ
จ้า
เออมันก็ค่อยทุเลาเบาบางลง ตุกตักตุกตักมันหยังยายอันนี้ก็เลย <laughs> พูดอ่ะโอ้ย ตุกตักตุกตักมา
มาทานเงิน
<laughs> แรงไปใส่เจ้าของไงเด้อ
ยังอยากทานหลายๆโลด ให้มันเบิดโตโลด
เอาน้อยๆอย่าไปเฮ็ดหลาย
หลวงตาว่า ทานหลายก็เป็นทุกข์หลวงตาว่าทานพอ พอพอซ้ำทานใด ทานหลายก็เบิดโตหลวงตาว่า
สาธุ
อืม
ทานหลายๆ
เออเอาใส่ ไปบัดนี้ <laughs>
ทานหลายก็เป็นทุกข์เจ้าของ
จ้ะ
ทานซ้ำทานใดหลวงตาว่า
จ้ะสาธุ
<laughs>
สาธุ
โอ้ยว่าคือไปเนาะ
<laughs>
อืม ใช่เด้คุณแม่บ่ได้เอาไม้กระเท่า
เอามาอยู่แม่เอามาอยู่
บ่ <laughs>
เป็นจังไหนมาเห็นวัดล่ะ
พ่อ พ่อกับแม่ล่ะก็บ่ได้อยู่นำกัน ก็ลูกเป็นแนวนี่
เป็นไหน เป็นไหน เป็นไหน
ดีใจบ่มาหาหลวงตา
แล้วร่มรื่นบ่ว่า
ดีใจบ่
เป็นจังไหน
เบ้า
เว้าเรื่อง
ดีใจอยู่บ่
หึ
เว้าให้ให้ให้เว้าออกเสียง หลวงตาจังสิว่าเป็นหยังคือบ่เว้าออกเสียงหลวงตาว่าโลดเด้
เอา เอาไป เอาไปติดไว้หัวนอนให้มัน ไหว้พระ
จ้า
มาเอาเร็ว นะ
กราบปู่
กราบกราบซะก่อน
ไปโลดนะมันกราบไว้แห้งแล้ว
เอ อย่ายังเว้าแฮงเด้หลวงตา <laughs> ย่าเว้าจากจากเลย
เออ
อืม
ก็หาแม่หนู
จ้า
แม่เก็บไปหรือเปล่าคะ ไปหรือเปล่า มาว่าล่ะ มาว่า เฮ้ยอหย่างล่ะ
เบิ่งเพิ่นยาวยาวแม่ขาว
ถุงขนมกระตก
กราบหลวงตาก่อน
เฮ้ย
ยาวยาวผมยาวยาวยาว
จ้าหลวงตาก่อน เร็ว
โอ้ยตู้ขนม
จ้าหลวงตาก่อนกราบ
เฮ้ย กราบกราบว่าโอ้ยนั่งเอากราบ
กราบหนึ่ง
เออ
ลงนะ
กราบสอง
กราบ เอา
กราบ
นึกอึ้งบ
กราบ เอาไปไหนเออ่เอาลูก
สาม
ในใจ
ขึ้นกราบกราบอีกกราบอีก
คือว่ามาหาหลวงตาเนี่ย
กรา บ
โอ
เอากราบ้สองเอากราบสามกราบีสามกราบ
ยใจด แล้วก็ใจโล่งออกจากอกจากใจ
กราบกราบ กราบอีกแล้ว
ลูกคิดบ่
กราบ
ลูกคิดว่าเอ้ยสว่างในมกในใจ
อ่า ญาติพี่มาจากไหนอะคะ
ธรรมะเข้าจิตเข้าใจหลวงตาว่าได้นี่
อืม เอ้ยมาเก่งอ่า
เข้าจิตเข้าใจลูกหลาน
พาน้องกราบหน่อยค่ะ
อยากให้ลูกหลานเป็นคนหูผู้ดี หลวงตาเพิ่นว่า ก็บ่อยากให้ลูกหลาน ให้ปากให้เว้า
เออดูละโอ้ย
บ่ให้อ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง
สวยเออ
เออ
ไปดูปลา
หลวงตาวางสิบ่อยากให้อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งมีหยังคือให้พูดให้จากับหลวงตาโลด
สวย
เป็นหยังมาหยัง บ่ให้อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเลย ให้เว้า อย่าสิว่าคือคนปากเกิดปากเป็นอยู่ ย่าว่านั่น บ่ให้ปากอึมอ้ำอึ้งอึ้ง ดีใจ ถ้าถ้าส่งไปหาโทรโทรศัพท์ไปหาพ่อพ่อก็สิดีใจว่าย่าพามาหาหลวงตา โอ้ยพาไปอีหลีตัวนี่แม่กู พาไปหาหลวงตาอีหลีตัวนี่ พ่อก็สิดีใจ ลูกดีใจบ่ เว้าแห้งๆดีใจ
ดีใจอยู่บ่ ดีใจบ่ครับ
เออเว้าเว้าออกเสียงเลยบ่ให้เว้าอยู่ในหูคอ เว้าอยู่ในหูคอบ่ได้หลวงตาว่าคือคนปากกึกโลดแล้วหลวงตาว่า เออ คือคนปากกึกให้เว้าแห้งๆเว้าคือยานี่จวกจวกไปจังซี่ <laughs> กูจังหนึ่งถูกจับ
หลายมีหยังอีกบ่บาดนี้บ่มีหลวงพ่อสิไปเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ด
จ้
จ้า
นั่นไปนี่เด้อ
า
บ่มีหยังหรอกค่ะหลวงตา
เออ
มีหยัง
หมู่นั้นก็ฝึกต่อไปเด้อ
ครับ
เออฟังไปมันนั่งได้นะครับ มีโทรศัพท์เปิดเสียงให้มันฟังนำ
อ่า
จ้า
ฟังธรรมหลวงพ่อเด้อ
ลูกชายนั่นแหละว่า
เออ
ฟังธรรมหลวงพ่อ
เพิ่นบ่ได้มาเพิ่นว่าสิมา
มันก็ได้ยิ้มได้หัวไปนำแบบหลวงพ่อก็ด่าดีดี
ของหลามีบ่เปิดในหลวงตาเบิ้งเปิดในหลวงตาเบิ้งของหลามีบ่
ไปเอารถออกมา